สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ออกมาข้างนอกกับน้องแอนทุกคน น้องแอนพามาข้างนอก ตอนนี้กำลังเข้าเมืองยอร์กกันจ้า น้องแอนก็ขับรถพามาเพื่อนๆ วันแม่เนาะแอนเนาะ วันแม่ที่อังกฤษจ้ะ ก็เลยพาจอยมาที่เมืองยอร์ก ช่วงนี้ก็ช่วงประมาณ 9 โมงกว่าๆ จ้ะ รถค่อนข้างจะเยอะ ตรงกับวันหยุดงานด้วยไงทุกคน วันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย รถก็จะเยอะ น้องแอน
No, that could be us.
<laughs> Cannot do like that.
Look at the back.
Yeah, and after the bill. Today Becky birthday 50.
Is it?
Becky birthday 50 year old. He go to Whitby.
Very nice.
It's very nice. ดอกไม้กำลังสวยจ้ะเนี่ย เห็นไหมอะ ออกดอกก่อนออกใบ You can see green tree now อัน
Yeah.
ต้นไม้กำลังมีใบเขียวขึ้นมาแล้วจ้ะทุกคน Park road also today.
Yeah.
Your dad cannot coming. ทุกทีอะพี่แอนดี้เขาจะไอ้นี่นะเพื่อนๆนะ ขับรถมาแล้วก็มาวิ่ง มันจะมีพวกกิจกรรมวิ่ง เป็นกลุ่มๆ ทุกวันนะเสาร์อะจ้ะทุกคน แต่ว่าพี่แอนดี้มาไม่ได้ เรายังไม่หายดีจ้ะ นู่นนะ Police.
No, it's going Acomb.
Police แอนดี้
Yeah, Acomb.
แอนดี้ แอน
It's going to Acomb.
ทุกคนสวยนะ ดอกไม้นี่สวยมากเลยนะ จอยชอบนะจ๊ะ ไฟแดงเยอะ จอดตลอดนะแอน
Yeah. This one is the worst. It takes the longest.
Look a little bit. <laughs> แป๊บเดียวก็ไฟแดง แป๊บเดียวก็ไฟแดง ก็ไปอีกก็ไฟแดงอีกทุกคน โอ้ย ตาย น้องแอนก็มาจอดรถที่นี่แหละเพื่อนๆ ติดกับไอ้สถานีรถไฟนี่แหละจ้ะ นะ ค่าจอดรถ 8 ปอนด์ทั้งวันมั้ง นางก็เลยไปจอดตรงนี้ จอดละ <laughs> จอดแล้ว จอดแล้วทุกคน แล้วก็เสียเงินนะ ไป เอาของลง แจ็คเก็ต เอ้ย นู่นรถไฟก็ไปแล้วจ้ะ อันฝั่งนี้จอยไม่รู้นะว่าไปตรงไปไหนเพื่อนๆ แต่ไปแล้วนู่น ขบวนยาวอยู่จ้ะ อาจจะไปสกอตแลนด์เพื่อนๆ นะ อาจจะไปสกอตแลนด์ ไปทางเนี้ย มาละ เรือจ้ะล่องเรือกัน พวกจอยก็พากันเดินมาฝั่งนี้ น้องแอนจะพาแม่ไปไหนบอกเขาดิ
A museum.
Museum เอออ่ะ museum เสียงบอก And look, you have to go in there. เออให้แอนไปพายเรือคายักทุกคน มาลูกมาโอ้แอนเอ้ยแอนลูก ดูลูกดู <laughs> อ้วนทั้งนั้นเลย อ้าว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 นู่นโอ้นั่นไม่ใช่ pigeon นะทุกคน Seagull ลูกของ seagull เนาะ It's baby one.
Yeah. Is it?
เออ baby เดี๋ยวใกล้มาลูกมันกัดมึงนะมันกัดมึงลูกนะบอกน้องแอน
Oh.
And you and your friend have to do like that. พายเรือคายักดูดิแอนไปสินะแม่จะพาแม่มาขึ้นเรือด้วยด้วยได้เพื่อนๆขึ้นเรือจะให้จอยดูเป็ดตามริมแม่น้ำมั้งจอยไม่ไปขึ้นเรือจอยจะไป museum. I and Pen come to sit in here when I come for walk. You can walk first, and
No, it's alright. See ya.
walk after me. เสียงบอกเพื่อนๆมีไอศครีมด้วย หนาวอย่างนี้ใครจะกินปะไอศครีมเนี่ยอันฮะแอนหนาวอย่างนี้ใครจะกินไอติมน่ะ
Yeah, it's a bit chilly.
ลมแรงด้วยทุกคน น้องแอนบอกว่าของเก่าแก่อย่างเงี้ย museum มีชุดเก่าด้วยนี่แหละวันแม่ลูกก็พามาอย่างนี้แหละจ้ะทีแรกนางบอกว่านางจะพาจอยนู่นขึ้นเรือนู่นนางจะเป็นคนขับแล้วนางจะพาจอยล่องแม่น้ำชมเนี่ยที่ตะไคร่น้ำตามตึกอะ <laughs> And you want I see the view where the green
Yeah.
moss, yeah. <sighs> ลูกก็ What time now, love? ดูสิใกล้ยัง
Nearly 10 o'clock.
We book what time?
Half past 10.
เออ <laughs> we got time then.
Yeah.
มีเวลาอยู่จ้ะ
Museum.
ที่แรกน้องแอนก็โกหกว่านี่เราจะขึ้นตรงนี้กัน โกหกฮะไหนตรงไหนบอกเขาดิ
Somewhere down there.
เออ ข้างในนั้นทุกเธอทุกคน นางโกหกแกว่านางนี่เราจะขึ้นตรงนี้กันขึ้นที่ไหนล่ะไปทุกคนเราจะไปตรงนู้นกันนี่คือตรงนี้น้องแอนโกหกจอยว่าเราขึ้นตรงนี้กันนะขึ้นที่ไหนล่ะไปไปทางไหนพาแม่ไปอู้แอนนั่นนั่นนั่นตัวเบ้อเร่อเลยนั่นน่ะน่ะกูดอะกิ๊กไปไปทุกคนทีนี้เขาจะไปตรงนู้นกันเราจะพาไป museum จ้ะ
There's already a queue.
You think is a I like a shower or not?
No?
Huh?
You've not been to this one, have you?
No, never. Never been before.
Same, so.
Oh, no, same. นั่นไง Primark อยู่ตรงนั้นนะ
Yeah.
เดี๋ยวทุกคนน้องแอนจะพามาดูอะไรที่เก่าแก่อย่างเงี้ยนางบอก
It looks quite a bit scary because people dress up in their
แล้วแหละ
old clothes.
อืมเนี่ยจ้ะทุกคน York อะไรนะ Castle
Museum.
Museum
We can sit out here for a bit. People are waiting.
อือฮึ Wait for queue ทุกคน ดูดอกไม้ทุกคนมันร่วงโรยหมดแล้วอะทิวลิปอะดูดิ โอ้โหร่วงโรยหมดเลย สีเหลืองสวยนะเนี่ย
Going.
ฮะ going now. Come on. ไปเรียกละ going เสียงบอกไปไปเนี่ยจ้ะทุกคน น้องแอนก็พาจอยเข้าไปดู อันนี้ ดูเสร็จแล้วจ้ะก็ออกมาละ เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะจอยถ่ายแต่รูปอย่านะ ถ้าใครอยากดูรูปก็ไปดูที่แฟนเพจเนาะ เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอ เออ ห้ามถ่ายวิดีโอเขาจะเขียนมีป้ายบอกห้ามถ่ายวิดีโอ Don't do the film อะเออ แต่ว่าถ่ายรูปได้ ticket ก็ราคา 17 ปอนด์สำหรับผู้ใหญ่นะ แล้วทีนี้สามารถใช้ได้ปีหนึ่งอ่ะ เออ ไม่ได้ครั้งเดียวปีหนึ่งเอ้ยก็ เออ ไปทางไหนนั้น น้องแอนจะพาเข้าไปในตึกตรงนี้ปะเข้าไปดู โอเค เข้าไปก่อนมามี่เลย นางชวนเข้าไปในนี้ Postman นั่นเนี่ย เห็นว่า Postman Royal Mail เหรอ ไม่ใช่สิ ไม่รู้อะไรแหละ ออกมาแล้วจ้ะทุกคนอู้ไอ้นี่น่ะ ห้องขังเพื่อนๆรู้ประตูไอ้อย่างหนาใหญ่เลย จอยขอโทษนะจอยไม่ได้อธิบายอะไรทางนั้นเพื่อนๆเพราะว่ามันไอ้นี่เนาะอธิบายไม่ถูกหรอกเดินดูเฉยๆพอดีลูกพามาในวันแม่จ้ะเนี่ยสวยมากเลย แล้วเราก็เดินมาทะลุมาตรงนี้จะตรง Primark พอดีน้องแอนจะไปดูของ คนเยอะจ้ะทุกคน ก็วันของแม่ลูกเนาะ คือวันแม่จ้ะ เขาก็พามาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่น้องแอนเขาจะทำอะไรแบบเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยตลอดอะทุกคน ส่วนน้องไม้ก็อยู่ไกลจ้ะโทรมาเอา โทรมาหาแม่เอา ไม่มีปัญหาจ้ะ เอาที่ว่าลูกคนไหนสะดวกกับไหนก็ช่างจะไม่พามาก็ไม่เป็นไรพายมาทุกคน ทุกคน คนเริ่มเยอะละ
จอยต้องขอโทษขออภัยนะเพื่อนๆนะที่ว่าจอยไม่ได้อธิบายอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นวันชิลๆอะจ้ะทุกคนเนาะเรามาเราก็อยากจะชิลๆแค่ถ่ายบรรยากาศเก็บเอาไปให้เพื่อนๆได้ดูจ้ะถ้าใครอยากดูอะไรใน museum ต้องเข้ามาดูในแฟนเพจนะทุกคนนะ อยู่ใน YouTube จะไม่ค่อยได้เห็นอะไรมากมาย เพราะว่าไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เพราะว่าเขาห้ามถ่ายวิดีโอ ในไอ้ museum หรือพิพิธภัณฑ์ของเก่านั่นแหละเพื่อนๆ นั่นแหละจอยก็ได้ถ่ายแต่รูปเพราะว่าเขาบอกให้ถ่ายรูปได้แต่ห้ามถ่ายวิดีโอเขาจะมีป้าย บอกไว้เลยอะจ้ะทุกคนเนาะเราก็ถ่ายแต่รูปมาส่วนใหญ่ก็จะเอามาลงในแฟนเพจส่วนวิดีโอก็จะส่วนใหญ่จะด้านนอกจะแบบอย่างเงี้ยที่จอยเดินอยู่อย่างเงี้ย เนาะแต่ในพิพิธภัณฑ์น่ะเพื่อนๆไม่สามารถถ่ายได้เพราะว่าถ้าเราไปถ่ายไปเผยแพร่ก็จะไม่มีใครไปดูจริงไหมล่ะนั่นแหละจ้ะกฎของเขาก็จะประมาณนี้ ช่วงนี้ช่วงเทศกาลของวันแม่ในวันอาทิตย์นะทุกคนนะเขาก็จะมีดอกไม้เยอะแยะมากมายจะขายค่อนข้างจะแพงจ้ะนะ แล้วก็จะมีดอกทิวลิปต่างๆ ดอกกุหลาบต่างๆ ทั้งดอกเล็กดอกใหญ่โอ้มันงามมากเพื่อนๆงามจริงๆ แต่ว่าถ้าหลังวันแม่ไปแล้วก็จะถูกลงจ้ะ ส่วนใหญ่นี่คนเขาจะ เขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆ แบบว่าวันสำคัญเขาก็จะแบบ ทำกันนะจ๊ะนะ ซื้อดอกไม้ไปให้พ่อให้แม่อย่างเงี้ยจ้ะทุกคน ก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละวันพ่อวันแม่ก็จะพาพ่อแม่ไปทานอาหารกันทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำอะไรพิเศษพิเศษกับร่วมกับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยจ้ะที่อังกฤษเขาก็ทำเหมือนกันจ้ะทุกคน จะมีร้านขายดอกไม้สองร้านจ้ะอันนี้จะร้านเล็กเมื่อกี้ร้านใหญ่ เขาก็จะขายเป็นหย่อมๆไปจ้ะจะมีสองหย่อมแค่ที่เห็นเนี่ยจ้ะสองจุดนั่นแหละหย่อมนี่หมายถึงจุดจ้ะจ้ะทุกคน ระหว่างที่จอยเดินถ่ายนี่จอยก็รอน้องแอนด้วยจ้ะน้องแอนเขาไปซื้อกาแฟจ้ะทุกคน
สีนี้สวยๆทุกคนดอก daffodil สวยมากเลย นะสวย คนเยอะเยอะ ใน park เนี่ย นู่น สวยมากนู่น คนเยอะค่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูดอกอันนี้สีม่วงๆนี่สวยมากเลย นี่ นี่ อันนี้สวย ดู ไม่รู้ดอกอะไรด้วยแอนนะ รู้ไหมลูกว่าดอกอะไร Not daffodil ช่วงนี้ daffodil ก็ออกเยอะเยอะทุกคนมีแต่ที่สวยนี่ นี่ก็สวยนู่นน่ะ สวยทั้งนั้นอ่ะไปทุกคนนู่นในป่านั่นก็สวยสีขาวนะอันนั่นน่ะก็แวะลุกสิลูก คนเยอะมากจ้ะใน park พากันเดินที่ museum เสร็จก็นี่แหละ park ในเพื่อนๆทิวลิปก็โอ้ยนั่นหมดมากับลูกวันนี้ทุกคนเอ้ยอันลูก mommy back ได้ put back
What, how do you mean?
Go down ไม่ใช่ข้าง หลังลูกข้างหลังเออน่ะ
What do you mean?
<laughs> What you mean นะลูกก็เขานั่งกันเต็มเลย เนี่ยต้นนี้สวยนะทุกคนเราจะให้น้องแอนเออ I know I want you take me photo with the white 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 flower อะ over there เห็นไหมบอกให้ลูกถ่ายให้แอน you see something on top?
What am I looking at?
On the top, you see on the top castle lay egg, they laying egg.
Oh, yeah.
โอ้โหเอ็มน่ะทำโน้ตโอ้โหแอนเอ้ยลูกสาวก็สวยนะทุกคนนะ ไม่มีกลิ่นหอมนะดมดิสวยดิ ไม่มีกลิ่นหอมค่ะ ช่วงนี้โอ้โหมันงามมากทุกคนเฮ้ยดมดิหอมไหม
No.
You ดม that one.
<laughs> I feel like that smells
Not smelling on and how you
No smell?
No.
Oh, it looks like it smells now.
It's not smell at all. I want to go see some more flower. อู้เจ็บขามากเลยลูก
I thought you want to sit down.
I will, darling. แม่ลูกก็ถามว่าไหนด้วยเธอบอกเธอจะนั่งเนี่ยก็เดี๋ยวก็นั่งอู้สีชมพูก็สวย ดูดูดูทางนู้นก็สวยด้วยสวยทุกที่ สวยนะแอนนะมีแต่สวยๆนะทุกคนงามดิ สวยมากเลยแอน Can you read what name Primrose เนี่ย
What?
อันนี้ดอก primrose จ้ะ อีกสายพันธุ์หนึ่งทุกคน
Forest pansy.
Pansy, not prim
Forest red pansy.
Pansy. อันนี้น้องแอนบอกว่ากินได้จ้ะดอกเนี่ยกินได้เหรอลูก
Yeah.
Who tell you that?
I've seen loads of people eat it.
อ๋อน้องแอนเห็นคนอื่นเขากินกันทุกคนเนี่ยบอกว่ากินได้เนี่ยเนี่ยเขาบอกกินได้ กินได้ก็กินได้นะลูกนะนู่นนะโอ้ยสวยไหมทุกคน โอ้ยแต่บอกให้แม่กินหมดโอ้โห ลูกฉัน คือสวยมากๆทุกคน สวยสวย จอยจะพาทุกคนเดินอ้อมค่ะ น้องแอนบอกว่ากินได้ ในทีวีก็บอกกินได้ สวยมากเลยสี อันนี้ก็สวยๆทุกคนนี่ ไม่รู้ดอกอะไรมั่ง เต็มเลย หนูคนเขาก็หยุดถ่ายรูปเหมือนจอยเลยเห็นไหม หยุดถ่ายรูปนั่นผู้บ่าวก็หยุดถ่ายรูป เอาไปให้ภรรยาดู ไปทุกคน ลูกสาวค่อย ลูกปะอันนี้สีนี้สวยมาก มันมีหลายสีมากนะไอ้ daffodil เนี่ยทุกคน daffodil เนี่ย สวยมาก ลมก็มาอีกอะ เนี่ยทุกคนโอ้ยหอมดอกไฮยาซินหอมหอมหอมค่ะหอมแน่ เห็นไหมสวยเนาะ ไอ้ยังสวยเลยทุกคนหอมกลิ่นนี่แบบ เย้ายวนให้เรามาเลยเนี่ย งามมาก ทุกคนน้องแอนพาเดิน มาดูสิ่งที่สวยงามๆแถวนี้ จากที่น้องแอนถ่ายรูปให้แม่ได้หลายรูปมากเลย นะโพสใหญ่นะแอนนะมามีนะ
Yeah.
หลับตาอ้าปากค้างนะลูก
Yeah.
<laughs> เดี๋ยว แอนนั่นไปนั่งไปนั่งลูก วิ่งไปนั่น have one over there แช่ come on เร็วๆ before
Can't run.
ไปเร็วๆวิ่งดิ
Can't run.
เขาจะมานั่งก่อนลูกเนี่ยค่ะไปก่อนนะ
You go.
ให้คน
Quick.
อยู่ไปเร็วๆเร็วๆอันนี้ฮะ บอกให้รีบวิ่งไปเดี๋ยวคนที่จะนั่งมันมีอันเดียว แม่ไม่เดินแล้ว
Getting close.
ลูกสาวนี่ค่อยช่วย ใครได้ที่ไหนล่ะ ไปละถึงละ ไปทุกคนได้ที่นั่งแล้ว น้องแอนบอกว่าอยากจะ book อย่างเงี้ยแล้วก็ขับให้แม่นั่ง โอ้ย <laughs> ไม่มาไม่ไปอ่ะไม่นั่งอย่างนั้นนะทุกคน เนี่ย บรรยากาศจ้ะ เห็นไหมสวยนะ เขาฝึกกันเป็นทุกคนเลยเขาฝึกกัน เรือคายักมีแต่ผู้บ่าวมันน่ะ ว้าว โอ้ ผู้บ่าว นี่กับผู้บ่าวทุกคน เขาฝึกกันจ้ะ จอยกับน้องแอนนี่ก็ดูผู้บ่าวใช่ไหมแอนเอ๊ะ ไปแล้วหนึ่ง นั่นน่ะมีแต่ผู้บ่าวนะคะ ฝึกอยู่นั่น
We could do that, Mum.
I know what to do that.
Why?
No. ลูกสาว ที่แรกนางว่าจะ book อย่างเงี้ยทุกคนนี่นี่นี่เดี๋ยว book เรือเนี่ยนางจะพาจอยขับชมแม่น้ำดูขี้ตะไคร่น้ำเกาะกับไอเนี่ย กับกำแพงอะฮะ You said what the view not good and it just got what is it what you call
What?
The green thing where stuck on the
Well, they're grass.
wall. No, <laughs> เออ grass นู่นรถไฟเพื่อนๆ สายยาวอยู่นะเนี่ย โอ้ยนี่มาจากสกาโบราจ้ะทุกคน The short train นะ นั่งอาบแดดกับลูกสาวเนี่ย
Yeah.
เย่เย่อยู่นู่นไปแล้วผู้บ่าวแอนเอ้ยไปไกลแล้วนุ่น go far away ละ <laughs> ขับลูกเหรออะมันก็ได้ยินเสียงนะ What he say?
I don't know. <laughs>
เออนู่นนะล่องเรือชมแม่น้ำยอร์กจ้ะทุกคน แพงนะเนาะแอนเนาะ
Yeah, it's quite expensive.
เออแพงอยู่ ไปทำไมอ่ะ ไม่มีอะไรน่าชมอยู่บนบกนี่น่าชมเยอะเนี่ยน้องแอนอยากจะไปเรียนไม่อยากไปเรียนอยากจะพาจอยล่องเรืออย่างเงี้ยเพื่อนๆจอยไม่เอาด้วยหรอก เพราะอะไรรู้ไหมไม่ให้จอยดูอะไรอะมีแต่เป็ดข้างทางน่ะอาจารย์น้องแอนก็จะพาจอยเดินอีกแล้วจ้ะโอเคยังไงทุกคนจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายน้องแอนบายบายบาย